โอเคนะคะ ก็ขอกล่าวสวัสดีคนทุกท่านทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มีกับเอิญนะคะ วันนี้เอิญมาแจกบัตรหน้านะคะ ก็กติกาคือหนึ่งกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะคะ แล้วก็สองเม้น ยู ไอ ดี แล้วก็ชื่อเฟซ เอ้ยไม่ใช่ชื่อเฟซ เม้น ยู ไอ ดี แล้วก็เหตุผลไว้ใต้ล่างคลิปนะคะ ถ้าคลิปนี้ไม่มีให้คอมเมนต์ไปคอมเมนต์คลิป เอ่อ ไปคอมเมนต์คลิปไหนดี ไปคอมเมนต์คลิปนี้แล้วกันนะคะ ไฮไลท์นี้นะ คลิปนี้นะคะ เอิญจะมาสุ่มตอน ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงสี่สิบเอ็ดนาทีนะคะ เอิญจะมาสุ่มตอนหนึ่งทุ่มละกัน หรือถ้าคนคอมเมนต์เยอะแล้ว เอิญจะมาสุ่มตอนหกโมงสี่สิบ เอาหนึ่งทุ่มดีกว่านะคะ โอเคหนึ่งทุ่มเอิญจะมาสุ่มนะคะ เอิญจะมาแจกบัตรหน้าตอนหนึ่งทุ่มนะคะ ให้คลิปนี้ทุกคนคอมเมนต์ ยู ไอ ดี แล้วก็คอมเมนต์เหตุผลไว้ใต้ล่างคลิป เดี๋ยวเอิญจะไปสุ่มนะคะ ตอนหนึ่งทุ่มนะ เดี๋ยวเอิญจะอัดคลิปแล้วก็เอามาเอ่อลงให้คนดูด้วยนะคะ ว่าเอิญแจกจริงนะคะ โอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย